น้ำท่วมเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กว่าจะหยุดตกเนาะ โอ้โห ตกเยอะมากเลยครับ ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ถ้ำผานางคอยนะครับอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่พ่อแม่พี่น้อง ก็พามาเที่ยว ที่ถ้ำจังหวัดแพร่จักหน่อยหนึ่งนะ ก็ถือว่าเป็นถ้ำนะ ที่มีชื่อเสียง อีกถ้ำหนึ่งนะครับของจังหวัดแพร่นะฮะ แล้วก็เป็นถ้ำ ที่มีตำนานนะฮะเกี่ยวกับ หญิงสาวนะรอคอยคนรักเนาะชื่อถ้ำผานางคอยนะครับคือพูดอะไรมากไม่ได้นะครับฝนตกต้องรีบ เข้าถ้ำก่อนนะ โอ้13 เมษายนฮะ ฝนตก โอ้ เยอะมาก สงกรานต์ปีนี้ โอ้ต้องรีบเข้าถ้ำก่อนพ่อแม่พี่น้อง สภาพอากาศวันนี้โอ้โหแจ่มใสเลยครับ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวต้องดูกล้องก่อน น้ำเข้าหรือเปล่าไม่เข้าเนาะ มันมืด ก็ว่าจะมาถ่ายพรุ่งนี้ก็ขี้เกียจแล้วครับ คือถ้ามาพรุ่งนี้ฝนไม่หยุดอ่ะ ก็คือไม่ได้ถ่ายเลย สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางนะ คือเดินขึ้นบันไดไปอีก100 ขั้นพ่อแม่พี่น้อง คือโอ้โหต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว โอ้ มา โอ้โหต้องหาอะไรมาบังก่อนหาอะไรมาบังมือถือก่อน นี่ โอ้ หายางมาบังมือถือ <laughs> คือ เราไม่ทราบเลยอะว่าฝน มันจะตกอะ คือเยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้ คือกะว่าพรุ่งนี้ค่อยมาครับ ขี้เกียจมาแล้ว ถ้ำเขาปิด 4:30 นะครับ 4 โมงเย็น แต่ว่าตอนนี้มัน 3:30 อยู่อะ เอาไหนๆก็มาแล้วไหมพี่น้อง ภาพมันอาจจะมืดนิดนึง ฟ้าร้องด้วย ก็คือ เล่าประวัติ ได้ไม่ละเอียดเลยครับ คือต้องรีบเดิน ฝนมันตกก็ถือว่าเป็นถ้ำ ที่สวยงามนะฮะ ที่สวยงามของจังหวัดแพร่ ก็คือคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกด้วยนะ ที่ผมมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับ ก็คือไม่ต้องถามหาเลยนะหมอกควันอ่ะ ไม่มีเลย โอ้ โอ้สุดยอด คือดูทางขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง ดูทางขึ้น Amazing จริงๆล่ะ <laughs> อุ้ยเยอะเอ้ยไกล พูดไม่ถูกหรอกโอ้ บรรยากาศคือดีแท้ เห็นบ่อมืดแล้วนะ โอ้ย วิหลบอยู่ใต้ซอกหินแป๊บหนึ่ง หลบอยู่ใต้ซอกหินแป๊บหนึ่งแม่พี่น้อง คือ อีฝนมันตกใส่มือถือ ฝนมันตกใส่มือถือแม่พี่น้อง กล้องมองเห็นไม่ชัด ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่นะครับ เรายังมีเพื่อนอยู่ ไม่เป็นไร มีนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่เนาะ มีคนเข้าไปอยู่
ก็ลงไปแล้ว
นั่นโน่นโน่นโน่นไปโน่นโน่น
อ้าวก็ลงอ่ะ
เออไม่เป็นไรไป อ๋อปากทางเข้าถ้ำมันอยู่นี่นี่เองนี่หว่า
น้องขาลงอ่ะ
อ๋อ
ลงตรงนั้น
คือทางลงทางโน้น
มาตรงนี้
อ๋อครับครับครับทางลงทางโน้น
นั่นทางลง
ก็ไม่เป็นไร ใกล้ละ
ก็ลงแล้ว
ขี้เกียจมาพรุ่งนี้ละ คือพรุ่งนี้ถ้าไม่หยุดตกนี่คือ ก็คือเหมือนเดิมอะ โอ้มืดเนาะ โอ้คือมืดจะมีไฟวะนี่
มืด ผมแน่ใจว่ามันลงแล้ว
คือโอ้
คนนี้ใส่ทุกคนแล้วค่ะ
ไป ต้องดูกัน ว่าด้านในมีไฟบ่
มีคนอยู่ตั้งในอยู่กับเจ้า ฮะ มีคนอยู่ตั้งในอยู่กับเจ้า
อ๋อ เจอละเจอละ
มีอยู่อ่ะ
มีอยู่เนาะ
เหลืออยู่
คือเมื่อกี้ เลนวายใช้ไม่ได้แล้วครับเลนวาย มืดเลยอะเลนวายอะ ไป
กว่าออกกำลังกาย
รีบไปเลยรีบไปเลย มันต้องแบบนี้สิลุยแบบนี้ดี
สวยอัน
ไหน โอ้แม่พี่น้องเห็นไหม คือไม่ต้องกลัวมือถือจะร้อนละ งามบ่ โอ้นี่ครับ โอ้ โอ้
ขอกล้องหน่อย
ฮะ กล้องมี น้ำนี้ก่อน ฮะ
ฮะ
ไม่กล้องมันมีน้ำนี่ก่อนน้ำติดหน้าเลนเหรอ
ไม่
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม ไม่มี
ไม่มี
นี่ครับ ถ้ำผานางคอยเนาะ เนี่ยครับ มองไม่ชัดเนาะ ตำนานถ้ำผานางคอยนี่คือเห็นไม่ชัดแล้วไม่มีน้อง คือมันมืดอะปะเข้าไปในถ้ำดีกว่า ปะ คือในถ้ำเขามีไฟนะครับ แต่ถ้าใครมีไฟฉายด้วยยิ่งดี
ซูมดูด้านบนสวย
นะครับ คือระวัง ทางเดินด้วยนะฮะ
นี่ไงหินหยอกหินงอกหินย้อย
เนี่ยเราหินงอกหินย้อย
น่ะเป็นรูป
คือมองไม่เห็นแล้วแม่พี่น้อง คือมืดมาก เอาป้าน้องปะ เดินนำหน้าหน่อย คือสายลุยจริงเว้ยเรานี่ เขาว่าความยาวประมาณ400 เมตรนะครับถ้ำ คือถ้าผมไม่ ฝืนใจถ่ายวันนี้นะ คือพรุ่งนี้ถ้า ฝนมันยังตก ก็คือ ไม่ได้ถ่ายเลยครับ เนี่ยคือถ้าเราเข้าในถ้ำแล้วคือมันไม่มีอะไรแล้วไม่พี่น้องเรื่องฝนนะ คือมันมืดหน่อยเนอะ มืดหน่อย คือสวยเนาะ คือด้านบนครับเป็นแบบนี้เนอะ ไปเดินเข้าไป คือเดี๋ยวผมขออนุญาต เช็ด เลนกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนอะ เออ ดีละดีละชัดละไป ไปเดินไปเลย เออเนี่ยครับ ไฟเป็นสีรุ้งเลยเนาะ โอ้สวยอลังการมากพ่อแม่พี่น้อง คือรอให้ฝนหยุดตกนะครับมันไม่หยุดแล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้อง โฟกัสไหมว่ากล้องอ่ะ เออ เบลออยู่ได้ โอ้ โถงกว้างใหญ่ งามบ่พ่อแม่พี่น้องงามบ่ งามเนาะ งามครับ ค่อยๆเดินเด้อ ค่อยๆเดิน <laughs> Amazing ดีเนาะ เย็นบ่ บ่มีใครสักคนแล้วเนาะ เออเหลือแต่เราสองคนครับตอนนี้ ตรงนี้ก็จะ เป็น รูปปั้นพญานาคครับ สวย
นี่ไงสวนแอปเปิลอ่ะ
เนาะ นี่
นาคาสถิต
คือ เขามีป้ายบอกด้วยครับ นาคาสถิตคือ พูดผิดๆถูกๆแล้วพ่อแม่พี่น้องคือมันเย็นอากาศมันเย็นมาก คือเราเดินตามทางนี้ไปเลยนะครับ เอาคือปิดแฟลชได้ละมั้งตอนนี้เออนี่ ไป คือเป็นคลิปที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ลุยฝนมาตั้งแต่พะเยาอะ โอ้สวยงามพ่อแม่พี่น้องครับเข้ามาทางนี้ก็สวยแล้วเนี่ย เห็นไหม หินงอกหินย้อย คือตอนนี้มือผมสั่นไปหมดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คือเย็นมากเลย คือเข้าไป ลึกสุดจะมี หินคล้ายๆผู้หญิงอุ้มลูกใช่ไหมน้อง คือถ้ำนี้เขามีตำนานครับ ตำนานของหญิงสาว ผู้รอคอยความรัก ผู้รอคอยชายอันเป็นที่รักกลับมาหานะครับจนกลายเป็นหินเนาะ คือโถงถ้ำมันสวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง
สวยงาม
ใช่ งามมากเลยครับ ฮะ มีอะไร น้ำอ๋อนี่ หนองน้ำเนาะ โอ้ จะให้ท่านผู้ชมดูอะไรดี โถงถ้ำไหม โถงถ้ำมองเห็นไม่ชัดเนาะ โอ้ คือตรงนี้กว้างมากท่านผู้ชม คือแบบ สูงมากก็คือดูในมือถือนี่มัน ไม่ค่อยกว้างใหญ่เนาะ ต้องลองมา สัมผัสด้วยตัวของท่านเองครับ ที่ถ้ำผานางคอยอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เด้อ คือไฟนี่เป็นสีรุ้งเลยเนาะ สลับกัน ทีแรกกะว่าจะไปน้ำตกห้วยโรงนะครับ ไม่ทันแล้วแหละวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ คือมันตกเยอะมากเลยครับวันนี้ นี่จะถ่ายมุมไหน เดี๋ยวลอง เข้าไป ด้านในของถ้ำก่อนเอาแบบลึกสุดเนาะ พอละถ่ายแค่นี้พอละ <laughs> ไปหาเจ้าแม่ก่อนเนาะคือตำนานเมื่อกี้ อ่านไม่ออกละ โอ้นี่ครับหิน งามเนาะ ไป เดินไป ย่างไป ระวังด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เป็นน้ำครับ น้ำหนองนะ ตรงนี้ใช่หมดเลยเนาะ คือสวยมากครับเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกนะครับว่า เป็นอะไรนะครับ เนรมิตม่านแก้วเนาะ เนี่ยครับ ก็ดูไป สวยงามอยู่ครับตรงนี้ เนี่ย ชื่อเขาบอก เนรมิตม่านแก้ว คือตอนนี้ ไม่มีใครละ ทุกอย่างที่นี่ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรี ตรงนี้เป็นน้ำนะครับ ไหลมาจากไหนก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเนี่ย คือเป็นถ้ำที่มีประวัตินั่นแหละ มีประวัติมีตำนานนั่นแหละ เกี่ยวกับ หญิงสาวผู้ รอชายอันเป็นที่รักกลับมานะครับจนกระทั่ง กลายเป็นหินเนาะ อันนี้ครับป้ายเขาบอกนะฮะ ห้าม ลงเล่นน้ำนะฮะนี่ เนี่ยครับ คือถ่ายในที่มืดมันกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสดอก อันนี้ เห็นบ่ มรกต เพลิดเพลินวิจิตรา ตรงหน้านี่แหละนี่ จริงไหมเนี่ย <laughs> เอาเดินไปอีกครับเดินไปอีก เดินตามทางนี้ไปเลยนะครับ คือตอนนี้มันกี่โมงอยู่เอง ดูนาฬิกาเหรอกี่โมงอยู่เอง กี่โมงอ่ะน้อง4 โมงโอ้ สบาย ตรงนี้มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่แน่ใจว่า รูปอะไรเนาะ คืออย่าซูมเลยอย่าซูมเลย มันไม่ชัดหรอกโอ้ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะ
นะใช่แล้วแต่มีน้ำตกด้านใน
เดินตามทางไปครับเดินตามทางไป
จะมีน้ำตกด้านในนะคะ
อ๋อมีน้ำตกด้านในด้วย
ใช่แล้ว
โอ้
อันซีนมาก
แจ่มเลยเอ้ย เดี๋ยวกล้องแม่งไม่โฟกัสอีกละ <laughs> เอาไปเลย
อันซีนมากนะ
คือแสงมันจ้าจนกล้องไม่โฟกัสเลย <laughs> โอ้ไฟมัน ระยิบระยับแท้เนาะ คือเป็นสายรุ้งเลยอ่ะพ่อแม่พี่น้อง
ใช่แล้วสวยมาก
อันนี้ครับตามทางเดินไป สวยงามบ่สวยงามบ่คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่ามาก
ปักหมุดใน GPS ถูกต้องนะครับ ไม่มีหลงทางแน่นอน ถ้ำผานางคอยนะครับ คือถ้าใครอยากทราบเกี่ยวกับประวัติ ก็ลองไปหา ค้นดูใน Google Chrome ได้ครับมีเยอะแยะไอเรื่องของประวัติเนาะ คงไม่ต้องเล่าแล้วครับไม่มีเวลาจะเล่าเลย ฝนตกอีก ยุ่งมากๆ <laughs> เป็นคลิปที่ยุ่งเหยิงมากๆเลยคลิปเนี้ย สงกรานต์ปีนี้นี่ไม่ไหวเลย
นี่ไงน้ำตกจริงๆ คุ้มค่าสวยมาก
คือ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เข้าไป400 กว่าเมตรนะครับ ก็คือไม่หลงทางแน่นอนอ่ะเดินตามสะพานเนี่ยแหละ สวยงามไหมพ่อแม่พี่น้องสวยงามนะครับ อ้าวมีน้ำตกด้วย อุบะ พี่พ่อแม่พี่น้อง มีน้ำตกด้วยเดี๋ยวมาดูป้ายดิ มาดูป้ายจิ ทานเทพ อธิษฐานนะครับ สายน้ำจากภูเขาไหลมาดังทานทิพย์จากสวงสวรรค์ที่รับรู้ ที่ตรงนี้มีน้ำตก ที่เท่ดีว่ะ มาดูตรงนี้มาดูใกล้ๆหน่อยเจ๋งดีเนาะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยพ่อแม่พี่น้อง ไหนมาจากด้านไหนเนี่ยด้านบนเหรอ
ด้านบน
ไหลลงตรงนี้เนาะที่มันไหล ตามทางไปเมื่อกี้อะจริงไหม
ใช่แล้ว บอกแล้วมีน้ำตกด้วยข้างใน
เจ๋งเลย
สวย
ไอ้หนูเดินไกลๆหน่อยดิ เดินไปด้านหน้าไกลๆหน่อยให้ถ้ำมันดูกว้างๆหน่อยดิ <laughs> คือถ้ำของจริงมันดูกว้างมากนะครับ
เจอเจ้าแม่แล้ว ลูกเรา กำลัง
โอ้น่าจะสุดทางแล้ว
เจ้าแม่
โอ้นี่ครับสาธุสาธุ
ใช่เหรอ
อลังการแห่งนางอรัญญานีเมื่อการรอคอยพระสวามีอันเป็นที่รักมาถึงจุด
เนี่ยเหรอ เจอแล้ว
ของความทดท้อระทมใจกับความหวังอันริบหรี่พระนางจึงได้กล่าวคำบูชาอธิษฐานต่อเหล่าเทพยดาทั้งปวงจนร่างนางและลูกน้อยกลายเป็นหินตาบจนทุกวันนี้สาธุขนลุกเลย
ขนลุกเลยอ่ะ
อุ้ยสาธุพ่อแม่พี่น้องขนลุกเลยครับ
เรื่องใจดูข้างใน
โอ้นี่เนาะผมจะให้ดูป้ายก่อน ผมจะให้ดูป้ายก่อนนะครับ คือแบบนี้เนาะ ร่างถือลูกน้อยเนาะ ของจริงก็คือด้านหน้าเนี่ยแหละครับน่าจะสุดทางแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อมาข้างหลังพระพุทธรูปอยู่ข้างหน้า
เอาโฟกัสสิน้อง แหม มึงไม่โฟกัสเลยกล้องอ่ะ สาธุสาธุครับ เหมือนแท้เนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเหมือนแท้ครับ
พระอาจารย์อยู่ พระอาจารย์อยู่
อะไรนะ
หลวงพ่อ
ด้านหลังมีพระพุทธรูปด้วยครับ
นะ
มีพระพุทธรูปด้วยกะ
หลวงพ่อ
อ๋อมีหลวงพ่อมีหลวงพ่อมีพระ
สาม
อยู่
พ่ออยู่
มีพระ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยว
อ๋อมีพระอยู่นะฮะ โอ้ หลวงพ่อมีหลวงพ่อมีหลวงพี่อยู่ด้วยเนาะ ตรงเนี้ยเนาะ โอ้ เหมือนก่อ เหมือนเนาะ ให้ดูรอบๆให้ดูรอบๆอ๋อเพิ่นมีหลวงพ่ออยู่เนาะ
นี่คือตังหัวของเปิ้นอุ้มลูกน้อยอยู่กลาง
นี่คือ
หัวมันอยู่ทางตะวันตกมันจะ
ตังหัวเปิ้นกะ
นั่นละอุ้มลูกน้อยเหรอเห็นเนาะ ลูกน้อยอยู่ทางขวางอ่ะ
นี่เขามาดูตังเพเนาะ
จะ
เอาหัวนี้หน่อยหัวมันรับกล้องเลย
เป็นลูกเลยอ่ะ
นี่เปิ้น มีที่ ขึ้นไปกราบจริงกะ เนี่ย
กราบทั้งหมดก็ได้ยังตรงนี้
นี่เนาะ
กราบพระพุทธรูปเดียวเนี่ย
โอ้เนี่ยเนาะ ถ้ำผานางคอย
เจ้าหญิงรอคอย เจ้าหญิงอะไรเนี่ย วันนี้
นี่คือสุดตีแล้วเนาะ
จ้ะ โอ้ เรื่องอะไรนะ
งามดีเนาะ นะครับสุดทางละ เหมือน รูปปั้น ผู้หญิง กอดลูกอยู่นะ
เป็นเจ้าหญิงกอดลูกน้อยไว้
อันซีนดีแท้ โอ้
ขึ้นไปกราบพระ
มีหลวงพ่อไป ขึ้นไปกราบพระ
ขอลองซ้ำหน่อย
โอ้
กราบนมัสการค่ะ
โอ้ โอ้ ตอนนี้มันพ่อพดเลยนะ
นั่นละแต่ออกก่อนมาเป็นป่า
นมัสการครับ
ค่ะ
เอาไหว้พระก่อน
ยืน
ออกมาแล้วนะครับผม โอ้ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้ว เพราะนักท่องเที่ยวเขา เข้ามาก่อนเราเนาะ เขาก็ออกไปก่อนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เหลือแต่เรา
แล้วแต่เราสองคน
โอ้ ยังไม่หยุดตกอีกฝน
ตรงนี้แหละสวย
สวยเนาะตรงนี้คือปากถ้ำเนาะ
ใช่แล้วอันซีนเนี่ยสวยมาก
ปากถ้ำนี่ก็คืออันซีน
คือตรงนี้แหละ
อีกที่หนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สวยมาก หมายถึงตรงนี้แหละ
คือยังไม่หยุดตกเลย ถ้าเราไม่ฝืนใจเข้ามาก็คือ ไม่ได้เข้ามาจริงๆอ่ะพ่อแม่พี่น้องนะ
ใช่แล้วไม่ได้เข้ามาแล้ว
คือ โอ้เนี่ยเนาะ ประวัตินะครับ ลองไป search หาเองดีกว่าคือมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ป้ายมันมืดแล้วครับฝนมันตก
สิ่งมันเล็ก ตรงนี้แหละคืออันซีน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ ถ้ำผานางคอยนะครับซึ่งเป็นถ้ำ ที่สวยงามนะอันดับต้นๆเลยของจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็เป็นถ้ำที่มีตำนานเกี่ยวกับเรื่องเล่าหญิงสาวรอคอยสามีอันเป็นที่รักกลับมาจนกลายเป็นหินนะครับคือรอไม่ไหวละก็กลายเป็นหินนะเรื่องเล่าตำนานนะฮะก็มีเรื่องเล่าอยู่นะก็ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบแบบเรื่องราวประวัติศาสตร์หน่อยก็ลองไปค้นหาอ่านดูนะครับใน
เจ้าแม่
Google Chrome มีเยอะแยะนะข้อมูลนะผมก็พามาชมความสวยงามเฉยๆนะครับเพราะว่าเป็น คลิปแรกนะครับที่มีสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่อยู่แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่ผมมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับเพราะปกติก็จะเที่ยวแต่เชียงรายเนาะโอเคครับ กลับไปหาห้องพักกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็ ฝนตกเยอะละทีแรกกะว่าจะไปน้ำตกห้วยโรงต่อเนาะเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะล่ำลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ดีกว่าสวัสดีค่ะ
ได้แล้ว สวัสดีค่ะ